สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดียามเช้าๆ นะครับผม
มื้อนี้มาเก็บผัก
เก็บผักแต่เช้า
น้ำแป้งเนาะ
ส่งลูกค้านะครับผม
จ้า แปลงนี้เฮาสิเก็บแล้ว เพราะว่าแปลงน้ำหยดเฮาเบิดแล้วเด้อ
แม่นครับ ทางน้ำหยดเบิดแล้ว
ก็เหลือแปลงใหญ่เนาะ ก็สิได้เวลาเก็บค่ะ มื้อนี้เฮาสิเก็บตามสั่งเนาะ
เก็บตามสั่ง
จ้า เก็บตามสั่ง เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ออกคลองถมค่ะพี่น้อง เพิ่นสั่งมา
ลูกค้าสั่งผักหลาย
ค่ะ
นี่ อันนี้ก็เป็นยากๆ เลยพี่น้องนี่
<laughs> หนาว
เป็นยากๆ เลยนี่ ปล่อยมือปัว ปล่อย
ผักเร็ว เก็บผักน้ำยาเร็ว
สิได้เฮ็ดหยังบ่บาดนี้
สิผสมไปเนาะ
แม่น ผสม
ขวดน้อยขวดใหญ่ อู้ กอนี่
กองามครับ มาพี่ ลงมาพี่เร็ว หนูลงมาพี่ ลงมา มา ลงมา ลงมา จับมือบ่ปล่อยแล้วสิ ลงมา สิดึงไปไส <laughs> สิดึงไปไส เออ เบิ่งนก นก คุณนก นกเร็ว
อู้ กอผสมเพิ่นนำเด้อจ้ะ ผสมขวดน้อยขวดใหญ่ ป๊าด อื้อ เบิ่งพี่น้องเพิ่นห่อใบบักใหญ่
อาอยู่ จอมกวน เอาต้นนี้นำบ่
นี่ 100 นะ อันนี้เพิ่นเอา 100 ผักกาดหอม เพิ่นเอา 100
100 สิบ่ 50 ต้นพุ้นบ่
ถ่ายฉุกเฉินเลยนี่ <laughs> แบบเร่งด่วนค่ะนี่ สั่งเร่งด่วนเลย
100 หลายเติบเลยเนาะ ถ้าบ่ได้หาถุงใหญ่มาไว้เนาะ ถุงแบบใส่ผักแหม ถุงใหญ่ยืดๆ แหม ถุงใส่แตงใส่บักแฟงแหม
กรอบเนี่ย
ตะกอยใหญ่เลยในแปลง โอ้ กำลังใหญ่เต็มที่เนาะ โอ้ย ขายตลาดก็ม่วนดี กอละ 10 บาท 10 บาทเลย
กอใหญ่ๆ สิเนาะ
เก็บผักเร่งด่วนพี่น้อง มันสั่งนะครับผม มันเก็บบ่ทันพอ ก็มีกวางตุ้งนำเนาะ กวางตุ้งก็บ่ทันพอ ต้องเก็บอีกจักหน่อย สลัดก็บ่ทันพอดอก ไป เก็บอีก ยากแล้วมันผู้บ่าว
ผู้บ่าวน้อยยาก ยาก
ขี้ดื้อใหญ่ นี่พี่น้อง มีหลานกันแบบนี้แหละ เร่งด่วนพี่น้อง เร่งด่วน นี่ต้นนี้บ่ทันได้มัดเด้
ฮะ เฮ็ดจะได้อ่ะ
มัดแบบนั้นแหละ เพิ่นเอาไปได้อยู่ดอก เพิ่นเก่งอยู่ แม่ใหญ่ใจ
ดอดมื้ออื่นแม่ มื้ออื่นคริสต์มาสอีก
200 เนาะ
กะบ่ฮู้ว่าผู้ใด
พี่น้องครัว พี่น้องพ่อใหญ่ลี่บ่ กล้วยสุกก็บ่ได้เอาไปกินหรอก เอาไว้ให้ตะนก บ่ว่าง
ได้บุญหลาย
ปล่อยไว้ให้นกกิน
อสม. นำใดนี่
เออ
เจ้าสิไปตอนใด ฝ่าได้บ่
เออ ผู้ลาวสวยๆ
อสม. แหม
แม่น เพราะว่าเฮากลับมาแต่พุ่น
โอ้ย ไอ้สมแหม เพิ่นสั่ง เพิ่นว่าฝากนำ
บ้านเฮา
จ้า มันจะ
ฝากยายใจแล้ว
อันนี้ก็เอาไว้ในอันนี้ก่อนก็ได้
อันนี้แถมเด้อนี่เด้อ
จ้ะ เดี๋ยวมาแต่พุ่น เดี๋ยวเอาสิ
ฝากยายใจไปก็ได้
ครับ
อย่าลืมเด้อ แวะมาเอาเด้อ ที่สิจัดไว้ให้เพิ่น
ได้
ร้อย
ได้อยู่ดอก แม่ยายใจเราเก่งอยู่
อุ้ย อุ้ย หนักได้ มันไปส่งอยู่เฮือนบ่ จ้า
ลูกค้ามาซื้อในสวนเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกตลาด
แนมทางอยู่บ่เห็นมาเลยมา
กวางตุ้งดอกบ่ทันเลย
ต้มปลา ปีนี้ก็ยังว่าขายซื้อกินอย่างเดียว
ได้ปลาหยังต้ม ปลาขาว
ปลาขาว ปลาเข็ง ปลากระตอบ ปลาแซ่บ ใส่ผัก
มันปลาขาวตัวปลาขาว <laughs> ขมิ้นเอิ้นปลาขาว เอิ้นแต่ปลาขาวเลยเนาะ แม่นบ่ ปลาขาว ปลาขาวว่าติ
ปลาตกกำลังดอก ที่มันเป็นต้นน่ะมันหวานตัวเขาแกงไปมันหวาน มันกำลังสิดอก
มีแต่เขตเร่งด่วนเลยนะพี่น้องมัน <laughs> แต่แบบเร่งด่วนเลย
จ้า ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ลูกค้าบ่เห็นไปขายนำบ้านแล้วก็นำมาซื้ออยู่สวน <laughs> เดี๋ยวเก็บ ต้องเก็บ
ใส่อันนี้
ต้องเก็บสลัดนี่อีกหลายเติบเลยเนาะ ต้องเก็บส่งลูกค้าอีก
อบต.
ทั้ง อบต. ทั้ง อสม. สลัดก็สิเฮ็ดใส่ถุงใบเขาคือเก่าเด้อครับผม ก็เฮ็ดเป็นถุงละหยี่ละหยี่ไปเลย
เป็นขายก็ขายง่ายเนาะ
แม่นครับผม
คนเพิ่นซื้อเป็นกิโลเพิ่นก็กินบ่เบิดเพิ่นว่า
แม่น ซื้อเป็นโลกินบ่เบิด
ขายแบบเก่าแหละค่ะ
อันนี้ก็ต้นใหญ่พี่น้องนี่ ต้นใหญ่ก็ใส่ต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นน้อยต้นหนึ่งเนาะ
สองสามต้น
สองสามต้น ก็สิใส่แบบคละกันเด้อครับผม บ่ได้ใส่อย่างเดียว ใส่คละกันไปเลย
ต้นใหญ่
ใส่คอสใหญ่กับเบบี้คอสผสมกันไป
เบบี้คอส
ต้นใหญ่ๆ พี่น้อง เบบี้คอส
สามต้น
สามต้น ถุงนี่เป็นแข็งๆ ไปเนาะ ถุงยี่ห้อนี้ อากาศเย็นดีพี่น้องยามเช้า
ตัดอีกก่อน
ตัดดี บักม่วงใกล้ได้
สาม สี่ ห้า
ใกล้ได้กินเลยพี่น้อง กำลังส่ำนิ้วมือ <laughs> อีกโดนเติบอยู่ก็สิได้กินหน่วย หน่วยดกคักรอบแรกก็นะ
โอ้
บักใหญ่
สูนแห้งก็บ่
สูนแห้งบ่ได้ ใบเพิ่นหลุดออก
อันนี้พันธุ์กลายพันธุ์ กรอบแห้ง เอาอันนี้ก็ห่อ นี่เพิ่นห่อแล้วเนาะ
ปกติต้องเก็บแบบ
อันนี้เพิ่นห่อใบ ใบจะออกขาว
ๆ เพิ่นสิบ่ได้เขียวสด
นี่สิมีแบบเขียวสดก็มีค่ะ มีใบออกขาวๆ เนาะ ห่องามๆ เลย
ก็ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับผม สำหรับคำแนะนำเนาะ FC แนะนำมา
จ้า
วิธีกำจัดเพลี้ยแบบนั้นแบบนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่ง มีหลากหลายวิธีแฮง เห็นบอกไปในคลิป พี่น้อง FC ก็เลยแนะนำมาหลายวิธี
สลัดนี่บ่มีหนอนลงเด้อ
ครับ จ้ะ แต่สลัดเพิ่นสิบ่มี เพิ่นสิมีส่วนน้อยเนาะ แล้วยามคืนหนอนเพิ่นสิออกมากินไอ้ ยามคืนน่ะหนอนมันสิออกมา แต่ว่าที่นี่มันสิมีแนวหนึ่งมากำจัดแทนเฮาก็คือ
เขียด
เขียดกับคางคกพี่น้อง เขียดกับขี้คากกันแหละ เพิ่นสิออกมาหากินหนอนยามคืน ตัวนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง
ยามคืนนี่เขียดน้อยเขียดอีโม่ค่ะ
แม่น
กับอันคางคก
คางคก ขี้คาก
หรือว่าเขียงขากบ้านเฮาเลยค่ะ
ออกมาเต็มเลย
ออกมากินหนอน
แม่น ออกมากินหนอน
ออกมาจากสลัดเนาะ
แม่น
มากินกินกิน บัดทีนี้บ่มีหนอนเลยค่ะ เฮาบ่ได้ บ่มีหนอนเจาะเลยเด้อค่ะ นี่บ่มีแมงมีหยังเลย
ก็เป็นแบบธรรมชาติ
แม่น
นี่กันเองเนาะ แต่ว่าสิมีแต่ไอ้กวางตุ้งแหละ สิเป็นเพลี้ยอยู่ <laughs> สิมีเพลี้ยอยู่
เฮากะไปแช่น้ำ
เอาไปแช่น้ำ แต่เพลี้ยมันก็ออก
เพลี้ยก็ออก
เก็บแล้วไปแช่น้ำเอา พอยัง เจ้าต้องเก็บ แต่ อสมท นี่จังทีหลังเนาะ เดี๋ยวนี้เก็บให้ อบต. เพิ่นก่อนพี่น้อง เพิ่นสิไปเฮ็ดงาน เราเก็บไปเขาก่อน
ก้อนนี้
เอ้ย
โอ้
สั่งรอบแรกรอบสองมาซะอีกบ่ได้เด้อ เบิด <laughs> เพราะว่าพี่น้องทางกรุงเทพฯสั่งไว้ก็มี ต้องเก็บไว้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาบ่ได้นี่บ่ได้เด้ เดินทางมาไกลบ่ได้ผักไปนี่ ผิดหวังเนาะ
เบบี้คอสงามแฮง
เบบี้คอสก็งามมึงพี่น้องมึง
เบบี้คอสใหญ่
ซึบลึบอยู่ เออ กอนี่แหม ได้ใหญ่คักแท้ เดี๋ยวเฮาก็สิเก็บไว้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไว้เทิงๆ พู้นนะครับ หมู่จ่งไว้เอาไว้เมล็ดพันธุ์เพิ่น
ก่อน
โอ้ กินเมี่ยงหมูใช่ไหมเฮาจักมื้อ
โอ้ย
เมี่ยงหมูเป็นหยัง
นั่น
เออ นี่เด้ นี่
ขี้ข้างคาก
นี่เด้พี่น้อง นี่โตกระจัดนี่ นี่ครับนี่ <laughs> เพิ่นอยู่นี่ละ เพิ่นโตกินหนอน
กินหนอนค่ะ
สงสัยอายุหลายแล้วพ่อใหญ่เด้นี่
หนอนอดออกมาเนาะ ออกมานี่เพิ่นก็กินเพราะว่ามาสังเกตเบิ่งตอนกลางคืนค่ะพี่น้อง
แม่น
โอ้ย ดีจนว่า
ทั้งหนอนทั้งเขียด
เขียดน้อย
ยามเว็นก็สิเป็นนก นกกระจิบ นกกระจาบ นกกระจอก สารพัดนกมาหากิน นกเอี้ยงเนาะ มากินแมงนำป่าข้าวโพด กินหนอนนำป่าข้าวโพด แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิกินเบิดทุกโตพี่น้อง ก็เหลืออยู่หั่นล่ะ บางโตมันก็ซ่อนอยู่เนาะ ใส่ถุงหิ้วไปเลยพี่น้อง นี่ครับ 20 บาท กินได้อยู่มื้อหนึ่ง 20 บาท
คือบ่เอาออกมา แซ่นะ
แต่กองามพี่น้องเอ้ย ผักแต่อากาศเย็นนะเพิ่นงาม สลัดคอส พี่น้องก็ถามมาหลายนะว่า ปลูกนี่ต้องเพาะเมล็ดก่อนบ่ต้องเพาะก่อนเด้อครับผมต้องเพาะเมล็ดก่อนจะเอาไปลงแปลง ที่หลัง ถ้าหว่านเลยเขาสิถี่แห้งแล้วเขาต้นเขาสิน้อย
ต้องเพาะก่อนเพาะต้นกล้าเพิ่นก่อน
ต้อง แม่นครับต้องเพาะต้นกล้าก่อน
เพาะต้นกล้าก็คือเฮ็ดง่ายๆค่ะหว่านนำแปลงเลย
ครับ หว่านแบบโบราณแล้วเขาจังหย่อนไปปลูกเอาเนาะ
จ้า
หว่านแล้วก็เอาแป้งหมาพี่น้องโรยไว้ทั้งขอบเลยครับผมโรยเลยกันมดเพิ่นไปกินเมล็ดพันธุ์น่ะเขาต้องโรยไว้ แล้วก็บ่ต้องให้ปุ๋ยให้หยังเดี๋ยวปล่อยเพิ่นมาจัก2 นิ้วถึง3 นิ้วเขาก็จังเอาไปลงแปลง
เอาขี้งัวใส่
ขี้งัวโรย จังเอาไปลงแปลง การเพาะเมล็ดเฮ็ดจังใดจังใดมีทุกขั้นตอนนะครับพี่น้องก็ย้อนไปเบิ่งได้ในคลิป มีวิธีการเฮ็ดการปลูกให้เบิ่งอยู่
แต่ปีนี้หว่านลงไป
แต่ปีนี้หว่านลงพื้นเลยพี่น้อง
เลย
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก็ได้ครับนี่ ที่เฮาหว่านลงพื้นเนาะ หว่านก็บ่ได้หว่านแบบทิ้งๆนะพี่น้องตัวนี้เป็น ผักชีจีนนะครับนี่ครับผม นี่เพิ่นกำลังขึ้นมาหลายเติบแล้วนี่ เป็นสลัดแบบเฮาหว่านรวมเลยเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าหว่านชนิดใดชนิดหนึ่งคือหว่านแบบรวมกันเลย เดี๋ยวเฮาก็มาปลูกใส่นำกันไปเลย นี่ครับหว่านแล้วก็ฟางกบเลยครับผม ฟางกบแล้วก็รดน้ำ รดน้ำแล้วก็แป้งหมาพี่น้องนี่ แป้งหมาขาวๆนี่ผมโรยอ้อม โรยอ้อมไว้กันมดแดงเพิ่นมากิน คาบเมล็ดพันธุ์ไปกิน นี่ครับเกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นใหญ่ขึ้นมาจาก2 ใบ3 ใบใหญ่ไว้จักหน่อยเราก็สิเอาปุ๋ยคอกนะครับโรยโรยโรย แล้วก็ย้ายลงแปลงหลักต่อไปนะครับ ขั้นตอนแล้วก็ย้ายลงแปลงหลักต่อไปเลย
ต้นมันแข็งแรงจักสามใบสี่ใบ
ตัวนี้ก็หว่าน
แข็งแรง
ผักบุ้งก็มีต้นนี้อันนี้หว่านยังไงคือกำลังเกิด
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง กำลังเกิด นี่แปลงที่หว่านครั้งแรกนะครับที่ เป็น <laughs> ผักกาดหอมหว่านตอนแรกคิดว่าเป็นแก้วตะหลี่ มันเกิดมาเป็นผักกาดหอมเขาบ่ได้เขียนกำกับไว้ว่าเป็นแนวใดแนวใดเนาะก็เลย เอาหลายเกินก็เลยปล่อยไว้นำแปลงก็มีเอาไปลงแปลงก็มี ก็เก็บขายไปส่วนหลายแล้ว แล้วก็เตรียมส่งลูกค้าเพิ่นนะครับตัวนี้ ลูกค้าก็อุดหนุนดีครับผม ไปตลาดก็ได้การตอบรับดีอยู่ หน้าบ้านก็มาซื้อเรื่อย หรือว่าที่โทรสั่งก็มี มาซื้อนำสวนก็มี พูดถึงว่าถ้าปลูกได้ก็ได้ขายนะครับปลูกได้ได้ขาย ขายนำตลาดตะลี่เพราะว่าซุมื้อนี้ของถมบ้านนอกเพิ่นมีหลายมีซุมื้อพี่น้อง เขาก็สามารถวนเวียนได้แทบทุกมื้อเลยมีทุกมื้อเลยตลาดบ้านนอกยามแลงเนาะ ไปบ้านนั้นไปบ้านนี้ ขายได้มื้อละพันนี่บ่ถึงพันแน่นี่ก็ผมว่าอยู่ได้เด้อครับ สำหรับคนที่เพิ่น
อันนี้ใส่ถุงนี้ไว้ก่อนเด้อ50 บาท
บ่ต้นนี้50ถุงนี้50แม่นบ่ มันบ่แม่น50มันมี40 60 100เด้
บ่แม่นของอสม
อ๋ออันนี้อสม
อบตเอาไปให้เพิ่นติ
อันนี้อบตเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปส่งให้อบตเพิ่นเด้อครับผม ไปส่งให้น้องน้องไปเฮ็ดงานอบตที่เอาไปนำ คือเขาสั่งมากับน้องน้องซาจิมนี่แหละ สั่งมาแล้วเขาก็เอาไปให้ เบิ่งกอนี่ เออ กอเดียวก็พอว่า 20 บาท <laughs> แต่ก็ต้องมีต้นหน่อยแถมไปให้เก่าพี่น้อง ใส่ไปในถุงเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาผักไปส่งเพิ่นเด้อครับผม ส่ง อบต. เพิ่น ผักตัวนี้ส่ง อสม.
อสม. ค่ะ ค่ะ พี่น้องเข้าบ้านแล้วเนาะ
ครับผม
สวยแล้ว
สวยแล้ว สวยนี่บ่สวยบ่น่ารักนะพี่น้อง สาย
เดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาค่ะ
ครับผม
มาเอาผักเนาะค่ะ เอาก็มาไว้อยู่บ้านเนี่ย บอกเพิ่นแล้วค่ะ พี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะ
ครับผม เก็บผักขาย บรรยากาศในบ้านนอกพี่น้องนี่ แบบนี้นะครับผม บ้านนอก บ้านนอกเฮา ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ